หนึ่งสองสามเจ็ด ไอ้ลังจะไป
ไอ้ครับ
จะไปล่องแก่งต่อ
อยากขี่แห้งนะครับ
จะไปล่องแก่งต่อ
เรามีง้อครับง้อพีพีจากสวนครับ แต่เราไม่มีเบียร์ครับเบียร์หมดแล้วครับเป็นงอนโรงเรียนครับงอรักงอรัก
ประชาชนเออัดยิ่งกว่าประชา สังคมอะไรนะสังคมเตยบ่
ประชาชนแออัดเดี๋ยวนะประชาชนแออัด
สังคมเออัดอะไรนะสังคมคลองเตย
สังคมมีอาจอย่างกะชุม
ไปกันต่อไปกันต่อ
A few moments later.
เราก็ต้องแบบเราก็ต้องเครื่องมือ ป้องกันป้องกันนะแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพนะครับก่อนเล่นนะครับ
เดี๋ยวเราออกไปลองหน้าได้พี่เดี๋ยวไม่ต้องคัดไปนะครับ เดี๋ยวเราพายพร้อมกันเลยพี่เดี๋ยวออกไปลองหน้าเลย
ไปแม่ ไอ้ครับหมวกผมสิรู้
ไอ้ครับไอ้
ถ้าเราเจอกิ่งไม้แบบนี้เราหมอบไปข้างหน้าอย่างเดียวนะพี่ไม่ต้องนอนมาข้างหลังยังยังพี่ยังไม่ถึงครับ
นี่ โอเคโอเค
เอาหมวก
อ่าอันนี้มีใครว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าพี่ ไม่เป็นไรครับผมก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกัน
ไอ้
นี
ถ้าผมจม่น้ำช่วยผมด้วยนะพี่
กูไม่ช่วยหรอคนหนึ่ง
ชีวิตผมจะเป็นชีวิตผมจะรอดยังไงเนี่ย
ถ้าพี่พูดอย่างนี้ผมเหมาทุกป่าเลยพี่ ผมผมเหมาทุกป่าเลยถ้าพี่พูดอย่างนี้
รอก่อน
เดี๋ยวตรงนี้หยุดพายก่อนพี่
เดี๋ยวเขา เขาไปรอกันอยู่ น้องพี่เยี่ยได้ไหมพี่ปวดเยี่ยวอ่ะ
บอกเลยลำผมหนุกสุดแล้วพี่
โอเค มันโดดลงไหนวะ ไปแล้วเอาแล้ว มันโดด โดดลงได้ ให้โดดให้โดด
ชิบหายแล้ว คนพายหาย
แม่งแล้วผมหนุกสุดแล้วไอ้เหี้ยมึงโดดก่อนเลยไอ้สัตว์
กูไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้
ไอ้เด็กเวน
เมื่อเมื่อกี้มันเป็นการแสดงพี่
ชีวิตกูโดนจิรอด
กูอยากกูอยากแสดงเหมือนมึงบ้างอ่ะกูปวดเยี่ยวไอ้เหี้ย
เอาถ้าปวดเยี่ยวโดดได้เลยพี่
ชีวิตบอก
อ้าวกูโดดนะ
โดดเลย
โดดเลย
ชีวิตบอกกูเฮ้ยเกือบผู้ใดน่ะเกือบผู้ใดน่ะ
โอ้ยใจเย็นพี่อันนั้นฝ่าหนามนะพี่
อู้น้ำเด้อแม่นกูบ่เอานะ
โอ้ โอเคโอเค
ถ้าเข้าไปผมกระโดดลงเรือก่อนเลยพี่
อย่า
กูก็โดด
น้ำด้วยนี่อีลี
เดี๋ยวพี่คอยดูเลย adventure สนุกแล้วพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่พาพร้อมกันเลยนะครับ
แม่มึงเป็นไอรอนแมนแหละ
ลำทุนทันมาอยู่
ไป
อืม
ที่ว่าเขากำลังดีกับเขมรน่ะดีเขมรมาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอ้วอ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วผมขึ้นเรือผิดคันไหมเนี่ย แม่บ๊ายบายครับนี่
Hello teacher I'm to tomorrow
บ๊ายบายบาย
I'm from Cambodia
เฮ้ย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 
ลำหลังมาพายกันเลยพี่
เฮ้ย มันมันสิถือเขาตีเลย Cambodia นี่ถือตีเลย
จะมาตีอย่างเฮา
โอ้ Cambodia เดี๋ยวผมก็สิตีเลยพวกนึงอะพวกนี้เนาะ
ถ้าพี่ขอ adventure เนี่ยพี่หมอบดีๆเลยพี่
อืมจัดมา
มาตอนหนึ่ง
ทาวุฒบุรี
พร้อมกันเลยพี่
เขายังทันมาอยู่
เขาทันอยู่เลยเหรอ
แม่ ของเขาให้ไหลมาเรื่อยๆลำนั้นเขาไม่เอาอะไรมากเขาไหลมาเรื่อยๆใช่
ลำนั้นชิว
ใช่
ๆมี
งั้นเราไปเล่นกันลำข้างหน้าดีกว่าพี่เพราะว่าเราต้องแวะสไลเดอร์เจอกันอยู่แล้วพี่ เราได้นิ้วมีแน่เลยพี่
ช่วยกูเนี่ย ช่วยกูออกจากปัญหานี้ด้วย
พี่ลงเรือลำเดียวกันผมเลยพี่ ไปไม่ได้แล้ว
ไม่อยากเดินน้ำพายเรือ
อาหมง
เห็นเรือจักรยานปั่นไหมเห็นเรือจักรยานปั่น
เจ็บปลาว่าไพ่สวยมูเลย
โอ้แกฉันฉันอยากเหนื่อย
ถ้าพี่พายไม่พร้อมกันมันจะหมุนแล้วมันจะเข้าต้นไม้อะ
เป็นแบบนี้ เนี่ยแล้วพี่ต้องพายแล้วพี่ต้องพายทางมัน
หัวเรือไปทางไหน
พี่ต้องพายเอ็กจำเอ็กจำ
หัวเรือไปทางไหนไม่ต้องสนใจนะพี่เราพายพร้อมกันอย่างเดียวเราพายพร้อมกันนะพี่ว่าเราจะหมุนไหมหนึ่งสองสาม แสดงว่า
แล้วใครใครเป็นคนทำ
ช่วยคุณด้วย ช่วยคุณด้วย
อย่างนี้ไม่รอด
I'm so sorry
น้ำไปอีกแล้ว
โอ้โหน้ำบักจับเด้อ
โอ๊ย
ไม่เจ็บพี่แต่แสบปลอบใจกูได้ โคตรปลอบใจกูเลย
ไอ้เชี่ยแม่งน้ำอันนี้ไอ้เชี่ย หมอบจ้าหมอบหมอบจ้า หมอบ
พร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลย
เอ้า เอ้า คือ เรื่องไม่ต่างหมากไม่อ่ะเออ คืนพิษคืนถึงขั้นลำเนี่ย
บอกเลยลำผม
บัก
ชนนี่
บัก
มึงจะชนแล้วดิมากนะมากนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนเขาไม่ไปชน
อ่ะพร้อมกันเลยครับ
ไป
ไอ้ก้าวไป
Help me bro
Sorry bro โทษทีเพื่อน
ไปไปเลยไปไปไปหัวหัวหัว ได้เอง ข้างล่างแอกขา
เรือเข้าไปก็มีระเบิดได้
เรือระเบิดไม่ควรระเบิด โอ้ยผมเงยทำข่อยไปก็ไม่จ้าดอก ก็มีละ
สวัสดีครับ
สมาชิกทางชมรมคนชอบ อ้าวใครพูด
อาจจะพร้อมกันเลยนะพี่พร้อมกันเลยครับ แต่ไม่ทันล้ำหน้าเลยพี่
ไอ้ ไม่ทันช่างมัน ว่าแต่ปลอดภัยก็พอ ไป
เยี่ย จนอีกจนอีกแล้ว
ผมเก่งผมเก่งพี่
เดี๋ยว หมุนอีกแล้วจ้า
เนี่ยอะไรพี่ถ้าพี่คัดสวนไม่หมุนไงพี่เพราะว่าฉะนั้นเราต้องห้ามคัดเลยพี่เราพายอย่างเดียว
คัดทางพี่ไม่ต้องคัดทางพี่เอก ไม่ต้องเมาก็ได้มั้ง
ไม่ต้องก็ได้หรอกคิดว่านะ คิดว่าไม่ต้องเมาก็ได้
ไปก่อนแล้ว
เราก็อย่าเรื่องหัววะ เราก็ควรไปได้แล้วนะ แต่เราก็ควรไปได้แล้วนะ
เดี๋ยวให้มันตั้งลำก่อน ไป
รู้สึกว่าเรือเราจะ
อีกแล้วพี่ปังพี่พูดอะไรอ่ะ
เนี่ย adventure มันต้องงี้พี่
ว้าว้าเออ
โอ้ยกูเหนื่อย
เหนื่อยป่ะ
น้ำไผ่ไม่เอานะน้ำไผ่ไม่เอานะ
อาจจะพากันพี่เดี๋ยว
อ้าวทุกคนบึดจำบึดอ้าวบึดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พร้อมกันเลยพี่
บอกให้มึง
เออ ปล่อยเจ้าไพ่คนเดียวพอแล้ว
กูเมื่อยได้นี่
ถ้าคอยไพ่เขาไปพูด
พี่กินข้าวมายังพี่
กินมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมพาไปกินตำป่าอีกพี่
โอ้ย กูไม่อยากกินตำป่ากูอยากกินเบียร์
ถ้าพี่อยากกินพี่มีตังค์ลงมาหรือเปล่าพี่
กูมีเป็นล้าน
รู้เรื่องพี่
ล้านจิบ
เฮ้ยอีกแล้ว ตำป่า ตำป่า คุณโดนผีพายอีกแล้ว เมื่อกี้ไปขับ เอ ที วี โดนข้างขวาเมื่อกี้โดนข้างซ้าย
กูเชื่ออยู่น้อง เดี๋ยวขึ้นบกกูให้ทิปหนึ่ง
รู้เรื่องพี่ชาย
บาทหนึ่ง
เฮ้ยมีอยู่ตอนนี้สามบาท
เฮ้ยน้องมันมีเรือสอดอะไรวะน้อง ตรงนี้ โอเคมึงนึกถึงพรุ่งนี้เลยกูไม่อยู่แล้ว อ๋อเออกูกูไม่รู้แล้วกูไม่อยากรู้แล้วเนาะโอเคแค่นี้แหละ เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าคุ้มสุดอยู่หลัง
ผู้ใดแตง
อยู่กับเด็กนี่นี่ถือว่าคุ้มสุดแล้ว
ที่เห็นปลาวาฬนะพี่ที่เราพายไป
เอ้ยอย่าบอกนะว่าจะแก้ผ้าอีกไม่เอานะ
ประวันแล้ว
ไม่เอานะอ๋อเรามาโอเคโอเค
โอเคน้อง
ไม่มีปลาวาฬหรอกพี่มีแต่ปลาโลมา
นั่นนั่นไงมาแล้วเชียร์
ฮัลโหล I come from Philippines
ดีอย่าไปมา Cambodia เด้อ
ไอ้บันอยู่ใส่ I love รถถัง มันจำไม่ได้จะพูดไม่ไหน
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วต้องตั้งเอกตั้งเอกตั้งเอกครับ
ชนอีกแล้วจ้า กันประหยัดเรื่องหัวเนาะ
มันให้เอกคัดมันให้เอกคัด
อะไรพูดคนคุมคนคนคุมอยู่คุณคนคุมดัก
ผมเห็นพอดผมอยากสูบพอดครับ
เดี๋ยวผมพาไป ข้างน้ำพี่
น้องไม่อยากเรียกหัวบะนั่ง เอาเอาสมองเลยบ่เยอะดิ ฮะ
เอาทุกขวาน เอาทุกโขด
พร้อมกันเลยพี่พร้อมกันเลยครับ มีเบียร์ขายระหว่างทางนะพี่
กูเสือ เอา
ทุกคนบกทุกคนพายเรือตามสัญญาณอ้าว อืม
เรือมาที่นั่งพี่เรือมาที่นั่ง
อืม
มึงพูดดีๆนะเนี่ย แอล ซี นะ ไป มันต้องมันต้องไงมันต้องอีกพักไป มันถ่าย ก็เจ้ามาบอกว่าผมผม
แล้วทำไม
โอ้ ทำไมต้องเอาทางกูลงด้วย เลิกบ่เนี่ย บ่เลิกบ่เลิกไอ้น้องดู
ไปเลยเฮ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเจ้เขามี ไปเลย นี่ไปครับ
มันได้กี่คน
ไปสองอะไรครับ
เดี๋ยวนี่เด็กครับนี่นี่เด็กมีวองไหม
ไอ้เหี้ย
เห็นสี่คนไหม
มองไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาไปไกล
มันเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
หมดเลย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เห็นเห็นเข้าเลยกู บอล ไหลเลยบ่เข้าไหลเลย
ๆเหนียวต้องปวดเลยว่ะ
มือนั้นไหลไปดูถึงปลอดภัยด้วยบอก ไหลไปบ่ล่ะ
ไม่เรียนแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง ไป ไปข้อยี่สิบ
หนึ่งสองสาม
ไปวันอยู่ ขันดักขันดักขันดัก ไปก่อนไปก่อน มาชิมาเดทางมาชิเดมาเดทางงาม
ไปวะ
ไป
นั่นน่ะจะมาถลอกอะไร
เรียนอาที่ผมกันเลยสิได้ล่ะ
ว้าว
จ้าสองรอบเร็ว ดีนะมั้ง ว้าวว้าวว้าว โอ้โหใจ
เอ้า แล้วไปได้ดีป่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะ ไป เดี๋ยวกล้องเปื้อนน้ำ
ธรรมดาดีแล้ว
จีจี้อะไรดีนะมึง โอ้ย กูว่าม้วนก็มู ใหญ่รอหน่อยรอหน่อย เฮ้ยรอหน่อย ไม่รอลงไปเลย ไป
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เอาแบบไหน
แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวไม่พร้อม
บ่
จะโดดใส่กัน
โดดไปวัน
ไปอ่ะ
เนี่ย ต้องลงทีหลายรอบแล้วนะไป ไม่มีหัวซับจะ
โอ้ย อ่าไปกัน
ต่อ ไปคู่เอา ทำอะไรผิดเนี่ย ทำอะไรผิดเนี่ย เบรกข้างนั้นเนี่ยเบรกข้างเลยครับเบรกข้างนั้นก็
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เกี้ยวเกี้ยวไปมาเร็ว
ไอ้เกี้ยวพายไอ้เกี้ยว
บอกแม่ มึงซอยกูได้เป็นยัง
ก็คอยอยู่เจ้าเจ้าไพ่ไปทางหนีมันก็ไปพูด เจ้าหูบอ โอ้ยพี่บองเลย
อย่ามาใกล้กันลำน้ำใกล้กันอุ้ย
เจ้าไปชูเข้าออกให้ดังไปทางเงินหนึ่ง ย้ายไอ้นี่
แยกข้างวะนี่อ้าหมง เอา
ฮะ ทางขวาป่ะ ขวาหรือซ้าย ขวา